สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
และกระดูกทัวร์ซี
ทัวร์ซีรีส์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับเวลาเที่ยง 10 นาที
ค่ะ เว ใช่ค่ะ
หลังช่อง 5 ข่าวเที่ยงนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูข่าวจบแล้วก็มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวใช่
เราสองคนการท่องเที่ยว
ครับผมทั่วไทยทั่วประเทศ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีแปลว่า
โอ้โห เมืองที่มีพระจันทร์ส่องแสง
นะคะ ค่ะ
นะโอเคประมาณนั้น
แล้วตอนนี้ ประมาณนั้นแล้วตอนนี้อยู่ที่วัดอะไรอะคะ
<laughs> โอ้โหนี่เลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพุทธอุทยานเลยนะ พุทธอุทยานวัดชากใหญ่ แบบ
ใช่ค่ะ
สวยงามมากๆเลย
ใช่ค่ะ
น่าจะแสดงเรื่องราวของพุทธประวัติทั้งหมดเลยนะ
ใช่
เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยโอ้โห
นะเดี๋ยวต้องไฮไลท์นะเดี๋ยวมีพระอาจารย์ใช่ไหมที่จะมา
เป็น หลายร้อยรูป ใช่ใช่เป็นพระวิทยากรที่จะมาแนะนำให้นะครับ
คอย อ่า โอเคเลย
โอเคถ้างั้นนะเรื่องราวของแฟรนไชส์ช่วยชาติเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เราก็ทั้งสวยทั้งหล่อกันอย่างนี้แหละนะก็ทุกคนถ้าอยากสวยอยากหล่อ
ครับผม ตากแดดอย่างขนาดนี้นะก็ยังนะ
หรืออยากรวย ก็จะต้องมีแฟรนไชส์ช่วยชาติก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะเป็นงานที่ทำที่บ้านได้นะแล้วก็เป็นกิจการของตัวเองด้วยค่ะ
นะ ครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ใช่ ใช่เป็นธุรกิจของตัวเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องประทินผิวอะไรต่างๆหรือว่าอาหารเสริมอะไรอย่างนี้ก็มีหมดเลยนะก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจันทบุรีอวยพรให้กับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจกันก่อนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ในโอกาสที่ครบรอบ 20 ปีของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ กับผมนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรี ขอส่งความปรารถนาดีมายังท่าน นะครับขอให้หนังสือพิมพ์ของท่านนะครับจงเป็นหนังสือพิมพ์ที่ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องประชาชนและ เป็น ที่รักนะครับของมวลมหาประชาชนตลอดไปครับ
เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนคุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ทพร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยห้องพักหลากหลายสไตล์ หลากหลายรูปแบบ เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ทเปิดบริการแล้ว สนใจติดต่อสอบถาม 095-639-8042
Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
นมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพร
นายกสวัสดีครับ ครับผม ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับอ้าวเรามาคุยกันเรื่องของพุทธอุทยานที่นี่ดีกว่านะครับ พุทธอุทยานวัดชากใหญ่
เจริญพร
ถ้าไม่ถึงเป็นคำว่าชากใหญ่นี่คืออะไรครับ
<coughs> คือจริงๆแล้ววัดของเราเนี่ย มีที่มาที่ไปจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยทางแถวๆนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านชากใหญ่ ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยท่านเจ้าอาวาสของเราก็คือท่านพ่อธรรมรัตน์ธรรมรัตโตเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นชื่อของวัดมหาปทุมวิทยารามเพราะว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2498 เนี่ยท่านอาจารย์หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านก็ได้มารับที่ถวายตรงนี้เอาไว้ท่านก็เลยอยากจะเชิดชูเกียรติของ
ค่ะ
ครับ
ท่านอาจารย์หลวงตามหาบัว
อ๋อ
ทีนี้ ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยไป ดำเนินเรื่องขอชื่อ
ครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าคณะ ภาคเนี่ยท่านเป็นคนบางกะจะท่านรู้จักที่นี่ท่านก็เลยบอกว่าต่อไปในภายภาคหน้าคนจะไม่รู้จักว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าอะไรก็เลยขอเอาชื่อคำว่าชากใหญ่เนี่ยฝากไว้กับชื่อของวัดก็เลยถูกตั้งให้เป็นชื่อของวัดชากใหญ่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม ครับแล้วชากนี่คืออะไรครับ
ชากนี่คือตามความหมายจริงๆก็คือมันก็เป็นป่า
ค่ะ
อ๋อเป็นป่า
เป็นป่าลุ่มๆดอนๆที่ว่าเป็นป่า
ป่าใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นป่าใหญ่เรียกว่าป่าชาก
อ๋อ
ครับ ในนี้มีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับที่สร้างขึ้นมา
ทั้งหมดถ้านับเป็นปางก็คือ120ปางด้วยกัน
โอ้โห
โอ
เยอะมากบริเวณกว้างขวาง
้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
ใช่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดตอนนี้เรามีอยู่61ไร่ด้วยกัน
อ๋อทีนี้เนี่ยถ้าเกิด
อืม เกือบเต็มพื้นที่นะ
เด็กๆนะจะเรียนพุทธประวัตินะคะ
ครับมาที่นี่เลยนะ
ใช่ค่ะมาที่นี่แล้วจะรู้หมดเลยดีกว่าอ่านหนังสืออีกอ่ะ
อืม แล้วจะมีวิทยากรแนะนำไหมฮะ
มีอยู่นะก็อาตมาภาพเป็นวิทยากรประจำอยู่ที่นี่
มี อ๋อท่านก็เป็นด้วยแล้วถ้ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็น
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยนะนี่เองขอเชิญ
โรงเรียนอย่างนี้ก็ได้
ได้เลยเจริญพร
ค่ะ
ก็จะอธิบายหมด120กว่าปาง
อ๋อ ใช่
<laughs> ถ้าเดินทั่วนี่ใช้ทั้งหมดเวลาเท่าไหร่ฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไป
ถ้าเดินทั่วเอาจริงๆอาตมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมง
ชั่วโมง
นะ
หนึ่งอืม
หนึ่ง โอเค
ครับผมอ่ะไปไหมไปชมกันดีกว่า
เลย ค่ะ
นะครับ
เมืองไทยยังมีไรสิ่ง
ครับผมท่านและตรงนี้ก็เป็นปราง
ค่ะ
ปางพระพุทธปรินิพพานก็คือเป็นปางที่พระพุทธเจ้าของเราทรงปรินิพพานนะที่กุสินารา
ค่ะ
ครับ เมื่อกี้เดินเดินมาคุยกับท่านเห็นท่านบอกว่าในแต่ละจุดแต่ละประติมากรรมเนี่ยเจ้าภาพหนึ่ง
ปางละหนึ่งเจ้าภาพนะโยม
ปางละหนึ่งเจ้าภาพ
ปางละหนึ่งเจ้าภาพ
โอ้โห
แสดงว่าหลวงปู่นี่มีแต่คนแบบนับถือเคารพนับถือ
ถูกต้องเลย
ครับ
เป็นพระปฏิบัติใช่ไหมคะ
เป็นสายกรรมฐานสายธรรมยุทธ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฟั่น
อ๋
นะ
อืมาทางสายนั้นเลย
อ
สายนั้นเลย
ค่ะ
แสดงว่าที่นี่ก็ต้องมีเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ที่นี่ท่านจะเน้นมากเพราะว่า โดยปกติโดยภาพรวมแล้วท่านจะสอนเรื่องของแนวของกรรมฐานอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อ๋อค่ะ
พอช่วงในเข้าพรรษาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะ แนะนำนะตลอดทั้งพรรษาเลยคืออบรมทั้งพรรษาเลยแล้วก็พอออกพรรษาท่านก็จะปล่อยให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยปฏิบัติกัน
ครับ
อ่า
ถ้าสนใจมาปฏิบัติธรรมก็ได้นะฮะ
ค่ะ
นี่ผมว่าสงบดีนะ
สงบค่ะ
บรรยากาศดีร่มรื่นครับ
ครับ
ค่ะสโมก
เออ
<laughs> มีเยอะ
<laughs> อันนี้สำคัญนะได้เห็นพุทธประวัติแต่ว่าสามมิติกันไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอออกไปนี่รู้เลยว่าจะต้องเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อ
นะครับ อา ใช่ นะครับ ได้ครับ ครับหลวงพี่ครับแล้วตรงนี้เป็น แสดงถึงเรื่องราวของ
อันนี้เป็นปางเขาเรียกปางทุกขกิริยาคือตอนที่พระพุทธเจ้าของเราทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาก่อนตรัสรู้ในตอนนั้นเนี่ยเพื่อทดสอบหาทางวิธีการซึ่งทรงทำมาหลายกรณีหลายทุกวิธีนำทรมานตน6
ครับ
ปีด้วยกันจึงก็ยังไม่สำเร็จ จนกระทั่งมาครั้งสุดท้ายเนี่ยพระองค์ทรง มาพิจารณาเอาว่าต้องเดินทางสายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทา
ค่ะ
นะ
คือการทรมานตนนี่ก็ไม่ใช่จะทำให้บรรลุใช่
อ๋อ
ถูกต้องเจริญพร
ไหมครับอ๋อนะครับ
เวลาหมดแต่ว่าเห็นว่าพระคุณเจ้าบอกว่ามีโบสถ์ที่
หมดแล้วเหรอโอ้ อา
มีแรงศรัทธาอย่างแก่งกล้ามาก
เจริญพร
สร้างไว้ประมาณกี่ล้านคะคนเดียวเลย
ตอนนั้น77 ล้านด้วยกัน
77 ล้านด้วยกันเลยโบสถ์หลังหนึ่ง
อืม
หลังเดียว
เจ้า
ท่านเป็น
นี่แหละ
ภาพองค์เดียวเลย
เจ้าภาพคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
คนเดียวเลยเจ้าภาพคนเดียวเลย
ใครอะคะ
ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารเรือตั้งแต่ปี 2530 เนี่ยนะ
อ๋อ
อืม ครับผม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูภาพกันเนาะ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับถ้างั้นก็ต้องถวายผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Neo Life นะครับ
จ้ะ
พร้อมทั้งหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจและนิตยสารสยามแม็กซิมัมให้กับหลวงพี่ด้วยครับ
เจริญพร
ครับผมท้ายรายการวันนี้จะแจกอะไรดีครับ
จะแจกเพียวเซนเต้ค่ะสบู่เพียวเซนเต้ของ
ครับ
นีโอไลฟ์
ครับ
ค่ะ
กี่รางวัลครับ
สองรางวัลด้วยกันค่ะ
ครับเข้าคำถามเลยนะครับ
ค่ะ
พุทธประติมากรรมของพุทธอุทยานวัดชากใหญ่นะครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่จุดครับกอไก่ครับ
ก็ไก่120จุดค่ะ
ครับขอไข่แล้วครับนายก
เอาสัก130
อือหือ
ค่ะนายกอ่ะอยู่ในวัดก็ยังโกหกเขาทำไม
<laughs> ไม่ใช่เป็นช้อย
เอาเหรอ
<laughs> นะครับรีบตอบมาทางไลน์ของรัชกับดุ๊กทัวร์ซีรี่ย์นะครับวันนี้ต้องกราบนมัสการลา
กลับแล้ว
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
ครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊กทัวร์ซีรี่ย์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
เขาใหญ่สลานลมรีสอร์ท
นิตยสารสยามแม็กซิมัมผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้